ชีวิตคนพ้นวิสัยจะให้อยู่ถึงรอบรู้เรื่องอำนาจขนาดไหน ก็ต้องแก่เจ็บตายมารายไป ดูอะไรไม่ได้เห็นเป็นสาระ เว้นแต่กรรมการกระทำที่ล้ำเลิศ ซึ่งให้เกิดก่อสุขทุกขณะเมื่อกรรมเลิศผลก็เลิศเกิดสาระ เป็นที่พักพิงชีวิตเป็นนิจการ ชีวิตยิวชูช่วยอำนวยสุข กำจัดทุกโทษชั่วทั่วสถาน ชีวิตดับรับฝากซากของงานให้คนผ่านภายหลังหวังอะไร สวัสดีครับวัน จันทร์ที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันหยุดชดเชย วันคล้ายวันพระราชสมภพ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ ได้ขึ้นบทกลอนของท่านเจ้าคุณ พระธรรมทัศนาภรณ์อดีตเจ้าวาดวัดชนะสงคราม เพราะว่าจะเข้ามาพูดถึงเรื่องของ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งเราชาวไทยถ้าเกิด ทันพระองค์นะฮะในปัจจุบันนี้ ผลงานของพระองค์ที่ได้ทรงสร้างไว้ ยังอยู่ติดตาตรึงใจของพวกเราชาวไทย ผมจะยกกล่าวหัวข้อว่าพระมหากษัตริย์พระโพธิสัตว์ก็คงจะไม่ผิด เพราะพระราชจริยวัตรที่พระองค์ทรงประพฤตินั้น ตามที่พระองค์ทรงกล่าว เป็นปฐมราชโองการ ขณะขึ้นเสวยราชว่าเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม คำว่าปกครองแผ่นดินโดยธรรมธรรมตัวนี้นะครับ ท่านผู้รู้ท่านกล่าวไว้แล้วว่านั่นคือโดยทศพิธราชธรรม คือธรรม ของพระราชาหรือว่าธรรมของ นักปกครองสิบประการ ซึ่งเริ่มต้นด้วยทานังสีรังปริจจาคังอัชวังมัทวังตะปัง อักโกทังอวิหิงสันจะขันติจะอวิโรธนัง เป็นสิบประการนะ ทานังคือการให้สีนาสีรังคือการรักษาระเบียบข้อบังคับคือรักษาศีล ปริจจาคังการบริจาคเสียสละ อัชวังความซื่อตรง มัทวังความอ่อนโยนตะปัง ตะบะคือความเพียร อโกทังความไม่โกรธอวิหิงสันจะความไม่เบียดเบียน ขันตินจะความอดทน ทานังสีรังปริจจาคังอัชวังมัทวังตะปังอโกทังอวิหิงสันจะขันตินจะวิโรธนังสิบประการนะฮะ ทานังการให้สีรังความมีศีล ทานังสีรังปริจจาคังปริจจาคังเสียสละ อัชวังความ ซื่อตรงนะฮะ มัตตวังความอ่อนโยน ตะปังตะบะคือความเพียร อาโกทางความไม่โกรธอวิหิงสันจากความไม่เบียดเบียนขันตินจากความอดทน อวิโรธนะคือ ความ ไม่มีพิรุธ เป็นทศพิธราชธรรมซึ่งชาจารนัยเป็นทีละข้อนั้นก็คงจะ ยาวความ นะครับ ก็ พูดถึงว่าสิ่งที่พระองค์ทรงประพฤติเป็นพระอัตตสมบัติ พระราชจริยวัตรที่ปฏิบัติเหมือนเป็นคุณสมบัติในพระองค์ นั่นคือทศพิธราชธรรม ทำให้พระองค์เป็นที่รักของประชาชนทุก ภาค ภาคเหนือภาคกลาง ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตก และก็ทุก เชื้อชั้น ชาติชั้นวรรณะ ล้วนแต่เคารพนับถือพระองค์พระพุทธองค์มีพระวิเทโสบายนั่นคือการอ่ะพระรัฐปัสสโนบายคือการ อุบายที่จะปกครองบ้านเมือง แม้ชาวต่างชาติ ก็แจ่มชัดในพระราชวิเทโสบายนั่นคือการปกครองหรือว่า ความที่มีสัมพันธไมตรีพระราชสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศ ก็เป็นที่ปรากฏแล้วว่าพระองค์ทรงครองราชย์ยาวนานนะครับกว่าพระมหากษัตริย์องค์ไหน ในโลกนี้ ในปัจจุบันนี้นะฮะ ทรงสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ ยังความเศร้าโศกเสียใจแต่ว่า คุณธรรมความดีนั้น ยังอยู่ในดวงใจของเราดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าอันความดีที่ทำไว้แก่ใครนั้น ไม่มีวันรับหายในภายหน้ากายอาจเรือนรับหายจากสายตาแต่ความดีไม่รารับหายจากสายใจ ทรงถวายพระเพลิงพระองค์นะฮะ ในปีถัดมาหลังจากสวรรคตแล้ว ก็ พระวรกายของพระองค์ก็เราจะไม่ได้เห็นแล้ว มีแต่พระบรมสาธิสลักษณ์ หรือพระบรมฉายาลักษณ์ให้เราเป็นเครื่องระลึกถึง ปฏิทินต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งเงินตรา เป็นเหรียญหรือเป็นแบงค์เราก็ยังระลึกถึงพระองค์ ระลึกถึงตรงไหนครับระลึกถึงพระ เรียกว่าพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่ทรงห่วงใยพระสงฆ์กรทุกชาติชั้นวรรณะทุกภาค ทุกภาคส่วน อันนี้ต้องพูดกันอย่างนี้ เราว่าทำไมถึง พระมหากษัตริย์เทียบอย่างพระโพธิสัตว์ อันนี้ก็แล้วแต่พระองค์ บางพระองค์นั่นก็ประพฤติยังไม่ถึงขั้นพระโพธิสัตว์แต่ต้องยกถวาย ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นราชสมณยานามว่า เป็นพระโพธิสัตว์ได้ เพราะว่าถ้าเอาองควิชาในพระพุทธศาสนามาเทียบนะฮะ กับบุรพมหากษัตริย์พระองค์ที่ผ่านมาหลายพระองค์ เปรียบเสมือนพระโพธิสัตว์ นั่นคืออย่างไรครับ พระโพธิสัตว์นี่อย่างหนึ่งว่าเป็นมหาบุรุษ อัธยาศัยที่ทนอยู่ไม่ได้เพราะความกรุณาเป็นอัธยาศัยของมหาบุรุษ เมื่อท่านเห็น ประชาชนทุกข์ยาก เมื่อประชาชนไม่ทิ้งท่านท่านก็ไม่ทิ้งประชาชนทุกหย่อมหญ้าเอาไหน ที่ไหนไม่มีน้ำท่านก็ทำให้มีน้ำท่านได้ริเริ่มการมีฝนเทียม ที่ไหนน้ำมากเกินไป ท่านก็ทำมีการระบายน้ำให้เหมาะสม ภูเขาสามารถกั้นเป็นเขื่อนได้ พระองค์ทรงมีแผนที่เมื่อเสด็จเดิน ไปทางไหนนะครับ พระราชดำเนินไปทางไหนจะมีแผนที่ติดพระวรกายไว้ตรวจดูสอดส่อง ท่าน ตรัส กับ ผู้ที่สนองพระโอษฐ์หรือว่าผู้ที่รับงาน อย่าง ไปเห็น ด้วยพระองค์เอง ทำให้ท่านได้แก้ปัญหาต่างๆ ที่แห้งแล้งก็ทำให้มีน้ำที่ฝนตกมากน้ำท่วมท่านก็พยายามพระองค์ก็ ทำให้ smooth balance หรือว่าที่ไหนที่ ลำบากยากเข็ญพระองค์ก็เสด็จไป เนี่ยฮะอัธยาศัยที่ทนอยู่ไม่ได้เพราะความกรุณาความสงสารพระสงฆ์นิกรนะฮะเป็นอัธยาศัยของมหาบุรุษมหาบุรุษก็คือพระโพธิสัตว์ อย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าเอาเรื่องของบารมีของพระโพธิสัตว์มาเทียบ พระพุทธ พระองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เข้าทั้งหมดเลยนะครับ ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมี ขันติบารมีสัจจะบารมี อธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี บารมีทั้งสิบประการ พระองค์ทรงถือ เข้มงวด แม้พระสงฆ์องค์เจ้ารูปไหนที่เป็นพระปฏิบัติ ถ้าเป็นพระสายบ้านเมืองเรียกว่าคามวาสี เจ้าคณะพระปกครอง เริ่มแต่องค์สกลมหาสังฆปรินายกมา เจ้าคณะหนเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาส รูปไหนเป็นพระปฏิบัติดีเป็นพระสุปฏิปันโนพระองค์ กราบพระสงฆ์ เป็นที่ เคารพนับถือของพระองค์อย่างมากพระปฏิบัติดีมีหลาย รูปไหนเป็นอรัญญวาสีอยู่ป่าเป็นพระสายป่าเป็นพระปฏิบัติแม้ไม่ใช่อรัญญวาสี แม้คณะสงฆ์ในประเทศไทยนะยังแบ่งนิกายเป็นสองนิกายนะครับคณะธรรมยุติกานิกาย แล้วก็คณะมหานิกาย พระองค์ไม่ได้ทรงถือเรื่องนิกายทรงเข้าหาพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีทั้งสองนิกาย อย่าง ที่ เป็นแบบอย่างของชาวพุทธของพระสงฆ์นิกรไทย แม้ศาสนาอื่นศาสนาอื่นที่อยู่ใต้บรมโพธิสมภารนะพระองค์ไม่ได้แสดงพระอาการรังเกียจอะไรต่างๆเพราะอาศัยพระมหากรุณาธิคุณ ด้วย ทานอัตถจริยา นะปิยวาจาสมานตตาสังหวัตถุทรง แจ่มชัดในเรื่อง การสงเคราะห์เรื่องที่จะสงเคราะห์กันและกันนั่นคือการแบ่งปันให้ทานปิยวาจาทรงตรัส พระองค์ทรงตรัส พระปิยวาจา ไพเราะแม้จะตรัสไม่มาก แต่เมื่อตรัสได้มีความลุ่มลึก นะครับ พระอัตถจริยานั้นทรงประพฤติเป็นประโยชน์แก่ประสงค์นิกรทั้งหมด พระสมานตตาทรงวางพระองค์อย่างเหมาะสม เป็นที่เคารพอันนี้กระผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวัน หยุดชดเชยวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่ง ทรง งาน อย่าง ไม่เห็นแก่ เหน็ดเหนื่อยเพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับก็ พระองค์ก็ถือว่าเป็นมีพระราชปฏิปทาคล้ายพระโพธิสัตว์ นั่นคือพระโพธิสัตว์คือ ผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งจะต้องอาศัยการสร้างบารมีหลายภพหลายชาติเพื่อจะให้ครบบารมีทั้งสิบ ทัศสามสิบทัศ นะครับเช่นทานศีลเนกขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ในแต่ละข้อยังแบ่งเป็นบารมีธรรมดาอุปปารมีธรรมดาและปรมัตถปารมีทานบารมีอุปปารมีปรมัตถปารมีรวมเป็นเรียกว่าบารมีสามสิบทัศ ทานก็คือการสละ สละสิ่งของสละต่างๆวิทยาทานก็ได้สละความรู้นะ อันนี้บางทีก็จัดเข้าวิทยาทานจัดเข้าในปัญญาบารมีก็ได้ ศีลทรงประพฤติความเรียบร้อยทาง กายทางวาจา เนคขมะการ บำเพ็ญเพียรให้พระออกจากกาม นั่นคือจะบวชใจก็ได้ทำใจให้พระจากกามไม่ได้ครองเพศจากบรรพชิต หรือจะบวชกาย ก็เนคขมะบารมีเพื่อจะได้สร้างประโยชน์มากไม่ต้องมีห่วงมีบ่วงอะไรมาก ขันติวิริยะความเพียร พระองค์ทรงศรัทธาในเรื่องมหาชนกมากเป็นพระโพธิสัตว์ในพระชาติหนึ่งของ พระพุทธเจ้าพระนวาสำนักโคดมในคือในยุคปัจจุบันของเรานี่ พระพุทธองค์ในสมัยหนึ่งเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ชื่อว่ามหาชนก นะครับ ทรงอาศัยความเพียรว่ายน้ำเจ็ดวันเจ็ดคืนจนกระทั่ง รอดพ้นจากอย่างนั้นเพราะอาศัยความเพียร ทรงอาศัยพระเมตตาบารมีนะสงสงสารพระสนิกร พระขันติมีความอดทนแม้จะถูก พวกมิจฉาทิฏฐิบุคคล พวกที่ไม่ปรารถนาดีโจมตี ใส่ร้ายพระองค์ก็มี พระองค์ก็ทรงนิ่ง พระองค์เป็นเสมือนพระประธานที่พูดมากไปได้พระองค์ต้องตัดน้อยๆ เป็นที่เคารพนับถือวางพระองค์สุดท้ายแล้วธรรมะย่อมชนะอธรรม ทรงมีพระอธิษฐานบารมีแน่วแน่ เช่นว่าจะครองแผ่นดินโดยธรรมก็ยึดทศพิธราชธรรมเป็นหลัก อันนี้ยกเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นที่ผมกล่าวนี้ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า เราภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยเกิดเป็นมนุษย์เพราะพุทธศาสนา นะครับธรรมะสวัสดีครับ